สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานนี้ปามบอกแล้วใช่ไหมว่าเรามาฟันธงแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้กันได้แล้ว ไม่ต้องรอจนถึงนัดสุดท้ายเลยนะ คือถ้าจะยิงขนาดนี้นะ เควินเดอบรอยนะ เอ่อ ถ้าจะยิงแล้วถ้าจะทำท่าดีใจแบบนี้ ต้อนรับเออร์ลิงฮาลันด์แบบนี้ ขู่ทีมอื่นแบบนี้ก็เอาแชมป์ตั้งแต่ฤดูกาลนี้ไปเลยค่ะ ถ้าจะยิง ห้าหนึ่ง ขนาดนี้ลิเวอร์พูล คือมันยิงขี้แตกขี้แตนไปอะ แล้วจะให้ลิเวอร์พูลตามยังไงทันคือประตูได้เสียฉันจะห่างลูกสองลูกไม่ได้ ฉันจะต้องเอาขนาดนี้กันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้ปามยกแชมป์ให้แมนซิตี้และ ถ้าเกิดว่ามีพลิกสถานการณ์ ถ้าลิเวอร์พูลแม่งอยู่ดีแบบเกิดยิงได้บ้าบอคอแตกแบบแมนซิตี้แล้วได้แชมป์นะ วันนั้นน่ะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวจะทำอะไรก็รู้กัน แต่ความว่าปามไม่ได้ทำแน่นอน ถ้าจะให้พูดว่าเดี๋ยวไปสักคำว่าแมนยูอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ทำแน่นอน เพราะปามเชื่อว่าฤดูกาลนี้แมนซิตี้จะได้แชมป์ แต่ว่าอย่าเพิ่งฉลองกัน เพราะว่าวันนี้จริงๆแล้วยังเหลือเกมที่จะต้องให้ลุ้น นั่นก็คือการเจอกันระหว่างอาร์เซนอลกับทางฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะ เอ๊ะวันนี้เล่นบ้านของสเปอร์นะ เป็นฝั่งปืนใหญ่ไปเยือนนะคะ แน่นอน หลายคนอาจจะมองว่ามันดูจะไม่มีผลอะไรแล้วไหม เพราะว่าอาจอย่างอาร์เซนอลเองก็อาจจะสมมติชนะวันนี้นะ ก็แซงเชลซีขึ้นไปอันดับสาม เอ๊ะแต่อยู่อันดับสี่ก็ไป ยู ซี แอล Group Stage อยู่แล้วนี่ไม่น่าจะมีผลอะไร แต่ก็ไม่แน่นะคุณนะ เพราะว่าท็อตแนมฮอสเปอร์เขาตามหลังอาร์เซนอลอยู่แค่สี่แต้มเขายังมีโอกาสที่จะแซงได้อยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่า ปืนใหญ่เก็บสามแต้มได้ในวันนี้ก็จะหนีท็อตแนมออกไป ก็จะได้ไม่ต้องสุ่มเสี่ยงในการที่จะต้องไป ลงไปจบ top ไฟว์ นะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันก็มีผลต่อการที่จะไปเล่นในรอบต่อไปของทางฝั่ง ยู ซี แอล นะ คุณก็ต้องไป เปลี่ยนจาก อยู่ดีๆจะได้ไป ยู ซี แอล ก็จะได้ไป ยูโรปาลีกแทนนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครว่าไม่สำคัญสำคัญแน่นอน อ่ะ มาดู line up กันหน่อยนะคะ ฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนเลย วันนี้น่าจะ สามสี่สาม เหมือนเดิมนะคะ อันโตนิโอคอนเต้ก็น่าจะนำมาโดยกูลูเซฟสกี้ แฮร์รี่เคน ซนฮึงมิน สามคนนี้ปาล์มบอกเลยว่าทำไมมันไม่มาเร็วกว่านี้วะ น่าจะได้เห็นอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจจากสเปอร์ไม่มากก็น้อย ถ้าคูลูเซฟสกี้มาเร็วกว่านี้นะคะ อาร์แรน ชาซิยง เบฮอยเบียกนะคะ เบนทันกู แล้วก็เอมราโรยาลนะคะ ส่วนทางฝั่งของกองหลังก็มีเดวิสนะคะ ไจเออร์ โรเมโล แล้วก็แน่นอนผู้รักษาประตูอูโกโยริส ฝั่งทีมเยือนกันบ้างค่ะ สำหรับเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียนะคะ ไอ้หนุ่มนี่พอมันได้โอกาสลงมาแทนพี่ใหญ่มันก็ทำผลงานได้ดีนะคะ เอ็นเคเทียน่าจะได้ออกสตาร์ทค่ะในวันนี้ร่วมกับบูกิโยซาก้า มาตินโอดิกาดแล้วก็มาติเนลลี่นะคะ ทั้งฝั่งของโทมิยาสึเอ่อ ซอเรส ร็อบโฮลดิ้ง แล้วก็มากันเยสนะคะ ก็จะได้ลงเป็นประกันหลังเหมือนเดิม แล้วก็กรานิตชาก้ากับโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่นะคะ ในการคอยสกรีนเกมรับนะคะ ก่อนที่จะบอล ไม่ตายเมื่อคืนดูบอลดึกในการสกรีนเกมรับนะคะสองคนนี้อารอนแรมสเดลค่ะก็ยังได้ลงเฝ้าเสาเหมือนเดิมปั๊มมองว่าเกมวันนี้มันน่าจะสูสีสมน้ำสมเนื้อนะด้วยความที่ตอนนี้ปืนใหญ่อะโคตรมั่นใจมากๆเลยนะคะในขณะที่ทางฝั่งท็อตแนมเองก็ไม่แพ้กันและยิ่งมีซนเคนมีคลูเซฟสกี้อย่างเงี้ยมันแทบจะกินกันโคตรยากเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อวานนี้ปั๊มหน้าแตกไปแล้วนะคะปั๊มอยากริอาจอยากจะไปแช่งแมนซิตี้ให้เขาเสมอวูฟนะคะแต่ที่ไหนได้นะคะเขายิงขี้แตกขี้แตนเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ปั๊มขอให้คู่นี้จะเสมอกัน สองสอง เชื่อว่าน่าจะยิงกันกระจัดกระจายแต่แบ่งกันไปทีมละแต้มอ่ะไม่เชื่อก็ไปดูสถิติกันก่อนได้เดี๋ยวขอเกริ่นสถิติให้ดูก่อนสักนิดนึงนะคะการเจอกันของทั้งสองทีมนัดล่าสุดนะคะ อาร์เซนอลชนะท็อตแนม สามหนึ่ง แล้วก็ถ้าเอาเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะ อาร์เซนอลชนะท็อตแนม สองหนึ่ง แล้วก็สลับกันเป็นท็อตแนมชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ สองหนึ่ง คือสกอร์มันก็ยังขี่ๆกันอยู่นะนะบามว่านะสองทีมนี้แล้วยิ่งตอนนี้มันเป็นคอนเต้ด้วยไงตัวของผู้เล่นเองมันก็มันก็กลมกล่อมมากขึ้นนะนะคะ สองสอง แล้วกันนะสำหรับคู่นี้นะส่วนลาลิก้าสเปนเอาอะไรดีเรอัลมาดริดแล้วกันวันนี้เล่นในบ้านนะคะการันตีคว้าแชมป์ไปแล้วแต่ก็ต้องฉลองแชมป์แบบสมศักดิ์ศรีกันหน่อยวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับเลบันเต้ตีสองครึ่งนะคะวันนี้ให้มาดริดไปเลยยาวๆนะคะ สามศูนย์ พูนสวัสดิ์ไม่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  no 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 เราลืมไปว่าเรอัลมาดริดยังมี ยู ซี แอล อยู่ป่ะว่าวันนี้มาดริด rotation เอาสัก สองหนึ่ง สองหนึ่ง วันนี้ปามว่าเรอัลมาดริด rotation เตรียมไว้ ยู ซี แอล สองหนึ่ง แล้วกันนะคะฉลองแชมป์ในบ้านแบบสวยๆนะคะอีกสักเกมหนึ่งนะแล้วก็อีกคู่หนึ่งฝากไปตามในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
Preview.